สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ เป็นวันเกิดของคุณพ่อปู่หรือว่าคุณพ่อของโชตานั่นเองค่ะสำหรับวันเกิดปีนี้นะคะ เราก็มีนัดกินข้าวเย็นกันที่ทาโดสึค่ะ เป็นร้านชื่อว่าร้านฮามาไกโดนะคะ เป็นร้านที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในจังหวัดคากาวะนะคะ ทิพย์เคยรีวิวร้านนี้ไปแล้วนะคะ ที่ทากามัตสึนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นอีกสาขาหนึ่งนะคะ ร้านนี้จะมีที่จอดรถสะดวกสบาย แล้วก็เป็นร้านที่กว้างกว่านะคะ เราไปถึงนะคะเราก็สั่งเป็นเซตซูชิแบบนี้ซูชิซาชิมิแล้วก็เขาจะมีของทอดอันนี้นะคะทิพย์จำชื่อไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นที่ขึ้นชื่อเลยนะคะ ก็ต้องไปกินที่โอซาก้าค่ะ แต่ว่าที่นี่เขาก็มีเหมือนกันนะคะ ที่อร่อยอาหารที่นี่นะคะ อร่อยทุกๆจานเลยค่ะ ทุกคนสามารถแบบว่าหลับตาจิ้มเมนูได้เลยนะคะ ว่าอันไหนแบบมันดีทุกอย่างจริงๆค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะคะ แล้วก็พอกินไปสักพักค่ะ เราก็สั่งจานนี้มานะคะ จานนี้เป็นซีซ่าสลัดนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟมาแบบเป็น signature ของร้านเลยนะคะ สลัดจานนี้เขาก็จะมีมาขูดชีสต่อหน้าเราด้วยค่ะ ก็จะเข็นรถมาแล้วก็มาพร้อมชีสเป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะ คุณแม่ก็ถามว่าเราสามารถกินได้ไหมเขาก็เลยว่าเอออย่าชิมไหมคะเขาก็เลยให้แบบนี้นะคะ คุณแม่ก็มาแบ่งทุกๆคนค่ะ ที่จริงมัน
なんか少し
ชีสมันจะมีรสชาติแบบ
味あるのチーズみたい。
อยู่ในตัวของมันแล้วนะคะ จะออกเค็มๆนิดหน่อยค่ะ
はい。
เค็มๆมันๆ
普通のチーズ
ที่จริงนะคะที่เป็นคนที่ไม่ได้ชอบชีสหรือไม่ชอบอะไรนะคะ
はい。
ยกเว้นบลูชีสค่ะบลูชีสที่แบบว่า
私前食べたこと
เป็นสีเขียวๆฟ้าๆอะไรประมาณนั้นนะคะ
はい。
อันนั้นก็คือแบบว่ารู้สึกว่ามันมีกลิ่นนิดนึง ก็คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็กินได้ปกตินะคะ แล้วก็ชีสที่เป็นแบบพาร์เมซานชีสอะไร ก็โอเคค่ะ รู้สึกว่าถ้ามันมากับพิซซ่ามากับสลัดเนี่ยก็คือโอเค แต่ว่าถ้าเราไปกินที่แบบกับบิสกิตแล้วก็เป็นที่เขาแยกเป็นเซตอะค่ะ อันนั้นก็คือแบบ ไม่กินก็ได้ <laughs> ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่กินสลัดเสร็จแล้วนะคะ คุณพ่อก็สั่งเครื่องดื่มมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไวน์ขาวนะคะ ถ้าเรากินกับเนื้อนะคะ ก็จะสั่งเป็นไวน์แดง แต่ว่าถ้ากินกับปลาอะไรประมาณนี้ค่ะ หมายถึงที่เท่าที่ทิพย์จำนะคะ ก็คือจะเป็นถ้าเรากินอาหารสีไหนนะคะ ไวน์ก็จะสีนั้นค่ะ อันนี้มารีวิวห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่อันนี้นะคะ ถึงเป็นร้านอิซากายะนะคะ เขาก็จะห้องน้ำค่อนข้างสะอาดเลยค่ะ ไม่ได้แบบ รู้สึกไม่ดีนะคะ ก็จะสะอาดตามสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะพอหลังจากที่ทิพย์เข้าห้องน้ำมานะคะ ก็ถึงเวลาของหวานกันแล้วค่ะ จานนี้นะคะโชตะสั่งเป็นน่าจะเป็นอะไรนะคะเหมือนพุดดิ้งค่ะ แต่ว่าเขาจะมา ลนไฟให้ดูตรงนี้นะคะ เขาจะเผาอยู่ประมาณสักประมาณ3นาทีเลยค่ะ เขาบอกว่าต้องทิ้งพักไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำตาลนะคะที่เผาเมื่อกี้ค่ะ มันก็จะยังแข็งนะคะ ไม่สามารถกินได้เพราะว่าร้อน หลังจากที่กินไอติมเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ออกมาเช็คบิลกันค่ะ มาเก็บบรรยากาศที่ร้านให้ดูนะคะ ก็จะถ่ายมาประมาณนี้เลยค่ะ อยากจะบอกว่าร้านนี้นะคะ ถ้าใครไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นนี้ค่อนข้างลำบากเลยนะคะ เพราะว่าเมนูเขาจะเป็นคันจิแล้วก็เป็นตัวอักษรญี่ปุ่นท้วนค่ะสำหรับราคาวันนี้นะคะ ก็หมดไปประมาณ 5,000 กว่าบาทไทยค่ะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่าเรามากันแค่ตั้ง 5 คนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็รับบทเป็นพี่เลี้ยงน้องค่ะ เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่ก็ไม่สะดวกนะคะ เราก็เลยเลี้ยงน้อง1วัน